สวัสดีค่ะ ฟ้าจาก KOCOM THAILAND นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าก็จะมาแนะนำ INTERCOM รุ่นขายดีตลอดกาลนะคะ ชื่อรุ่นว่า KIC SERIES ค่ะสำหรับ KIC SERIES นะคะเขาก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะคะ เป็นรุ่นที่เชื่อมตัวลูกได้สูงสุด 8 ตัวค่ะ แล้วก็จะมีรุ่นเชื่อมตัวลูกได้สูงสุด 4 ตัว รุ่นที่สามารถเชื่อมตัวลูกได้ 1 ตัว เป็นการสื่อสารแบบ 1 ต่อ 1 ก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รุ่นที่ฟ้านำมาสาธิตนะคะ จะเป็นรุ่นที่เชื่อมตัวลูกได้สูงสุด 4 จุดค่ะ ตัวแม่นะคะ ชื่อรุ่นว่า KIC 304 ค่ะ หน้าตาของเขาก็คือจะมีปุ่ม Channel ทั้งหมด 4 ปุ่มค่ะ แล้วก็จะมีปุ่ม Call แล้วก็จะมีปุ่ม Talk ค่ะสำหรับตัวลูกนะคะ ชื่อว่า 300S ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีเป็นปุ่ม Privacy แล้วก็ปุ่ม Call ค่ะสำหรับการใช้งานของรุ่นนี้นะคะ ก็คือหลังติดตั้งเสร็จเนี่ยค่ะ ที่ตัวแม่จะมีปุ่มปรับระดับเสียงที่ด้านข้างนะคะ ให้เราปรับระดับเสียงเพิ่มขึ้นเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานค่ะ ถัดมานะคะให้กดปุ่ม Channel ค่ะ เพื่อเป็นการระบุจุดที่เราต้องการติดต่อค่ะ กด Call นะคะ จะเป็นการเรียกไปหาตัวลูกค่ะ กด Talk ค้างไว้นะคะ เพื่อเป็นการพูดค่ะ เมื่อพูดเสร็จนะคะ ให้เรากดปล่อยมือค่ะ เพื่อเป็นการให้ตัวลูกเนี่ยพูดสื่อสารกลับไปยังตัวแม่ค่ะ ตัวลูกนะคะสามารถพูดสื่อสารกลับไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องกดรับค่ะสำหรับตัวลูกเรียกไปยังตัวแม่นะคะ กด Call นะคะ ก็จะมีสัญญาณไฟนะคะ แจ้งเตือนว่าตัวลูกจุดไหนเป็นคนเรียกมาค่ะ ตัวแม่ก็จะกดรับเป็นการเปิดช่องเพื่อพูดคุยสื่อสารกันค่ะ ตัวนี้เวลาพูดฝั่งตัวแม่นะคะ ก็จะดังมาที่ตัวลูกเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ เมื่อตัวแม่เปิดช่องการใช้งานอยู่ ตัวแม่ต้องการสื่อสารกับตัวลูก แต่ว่าไม่ต้องการที่จะได้ยินเสียงรบกวนจากฝั่งตัวลูก ตัวลูกเนี่ยสามารถใช้ฟังก์ชันปิดไมค์จากฝั่งตัวลูกโดยการกดปุ่ม privacy นะคะ จะเป็นการปิดไมค์ก็จะไม่มีเสียงรบกวนระหว่างที่ตัวแม่กำลังสื่อสารมายังฝั่งตัวลูกค่ะสำหรับการใช้งานของรุ่นนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้าดูได้ที่ www.kocomthailand.com ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ